สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้นำเสนออาหารเกาหลี고구마 줄기무침นะคะ หรือว่า ก้านใบมันหวาน ยำก้านใบมันหวานนั่นเองค่ะ ก้านใบมันหวานนี้เราทำไว้ตั้งแต่หน้าร้อนค่ะ ก็ ตากแห้งไว้นะคะ ก่อนที่จะทำอาหารเราก็นำมาแช่น้ำจากนั้นก็นำมาต้มให้สุกค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็มา นำมายำได้เลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงก็มีเครื่องปรุงรสทาชิตะ แล้วก็เกลือปรุงรสงาป่นน้ำมันงานะคะ หอมกระเทียมใส่ลงไปให้ครบค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งไฟอุ่นๆค่ะ เพื่อต้องการให้เครื่องปรุงนั้นเข้าไปในเนื้อก้านใบมันหวานได้ดี ไม่ต้องผัดนานค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ อาหารเกาหลีนี่ทำง่ายค่ะ เพียงเราเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยก็ สามารถทำได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วนอกจากนี้ก้านใบมันหวานนี้ยังมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าทานบ่อยๆก็จะช่วยป้องกันโรคท้องผูกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจค่ะ